ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เป็นตำบลที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำการเกษตรกรรม มีแหล่งปลูกผลไม้อย่างส้มโอที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน รวมทั้งมีพื้นที่ป่าชุมชนมากกว่า เจ็ดร้อย ไร่ ที่เป็นเสมือนแหล่งอาหารธรรมชาติของประชาชนในพื้นที่ แต่ปัจจุบันกลับพบปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน ได้แก่ หนึ่ง ปัญหาไฟป่า ซึ่งมักเกิดทวีความรุนแรงในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปี และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชน สอง ปัญหาช้างป่าเข้ามาทำลายพืชผลของประชาชน เนื่องจากจำนวนประชากรช้างที่เพิ่มมากขึ้น และแหล่งอาหารในป่าไม่เพียงพอ สาม ปัญหาขยะที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น และไม่มีพื้นที่ในการกำจัดขยะ ซึ่งถ้าหากไม่เร่งแก้ไขอาจเกิดผลกระทบมลพิษต่างๆให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้ในอนาคต ดังนั้นทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลไทรโยค จึงร่วมกันวางแผนขับเคลื่อนกิจกรรมหรือโครงการที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาทั้งสามประเด็น ภายใต้โครงการไทรโยคบาลานซ์ บริหารจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสมดุลอย่างยั่งยืนแบบมีส่วนร่วม ให้เกิดในพื้นที่ทั้งสองขา ได้แก่ขาที่หนึ่ง คือการป้องกันและฟื้นฟูทรัพยากร เริ่มจากการสร้างกลไกภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมดูแลรักษาป่า ผ่านกิจกรรมสร้างจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ จัดตั้งชุดเฝ้าระวังไฟป่าระดับหมู่บ้าน สร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มาตรการชิงเผาและทำแนวกันไฟเพื่อลดความเสี่ยง จัดตั้งทีมเฝ้าระวังช้างป่า และสร้างโป่งเทียมและแหล่งอาหารของช้างป่า ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้น คือเกิดความสมดุลในระบบนิเวศอย่างเป็นธรรมชาติ ปัญหาไฟป่าลดความรุนแรงลง ช้างป่าไม่ลงมาทำลายพืชผลของประชาชนอีก ขาที่สอง บริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยส่งเสริมให้ประชาชนบริหารจัดการขยะในครัวเรือน รวมทั้งต่อยอดเป็นธนาคารขยะ เพื่อสร้างสวัสดิการชุมชนโดยเทศบาลตำบลไทรโยค ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร และเพิ่มมูลค่าส้มโอขาวใหญ่ไทรโยคแบบครบวงจร รวมทั้งส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากสีธรรมชาติจากพืชพื้นถิ่น เกิดผลิตภัณฑ์ที่นำเอาทุนในชุมชนมาพัฒนาต่อยอดมากมาย ส่งผลให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และที่สำคัญคือปริมาณขยะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งผลความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากการบูรณาการความร่วมมือของเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีผู้นำการเปลี่ยนแปลงเป็นกลไกสำคัญในการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ วางแผน และประสานงานจนเกิดผลเป็นรูปธรรม นำไปสู่การพัฒนาด้านความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และตอบโจทย์หมุดหมายที่ สิบเอ็ด ของการพัฒนาประเทศไทย